ใหม่สดเบิกใหม่แกะกล่อง
เติมน้ำมันแล้วนะครับ
อันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยเติมน้ำมันเลยน้ำมันเครื่องล่ะ
เติมน้ำมันเครื่องใส่ไปแล้วน้ำมันเครื่องใส่ไปแล้ว
อ๋อน้ำมันเครื่องใส่ไปแล้วนะ
ตากล้องช้า
อันนี้น้ำมันอะไร
เบนซินโซฮอล์95
95เต็มถัง ในช่วงน้ำมันลงพอดีนะ
ลงจมตัก พี่กายนี่ได้สูบน้ำบ่อเดียว
ของแถมน่ะถึงเนี่ย10 กว่าปีน่ะ
นี่ได้ ปีเดียวเดียวว่าได้สูบน้ำบ่อเดียวน้าก็ไม่ได้สูบ
ไอ้นี่สองอันที่สองเลยสองเลยที่พอ
นะครับ น้ำมัน เปิดน้ำมันนะครับตรงนี้เปิดน้ำมันเบนซินลงไปในเครื่อง อันนี้คือโช้ค อากาศ ปัก สตาร์ทได้เลยเหรอ สวิตช์ปิดเปิดตรงนี้นะครับ สวิตช์ปิดเปิด จะมี off กับ on ตรงมาที่ on
มีรุ่นเดี๋ยวนี้มีโค้ดมาตาตรงนี้
ตรงนี้เริ่มแล้วนะครับ ยาเดี๋ยวติดเลยเป็นไง
นะอันนี้สตาร์ทเครื่องนะ เยี่ยม
โอ้เดี๋ยวติดด้วย